กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็มานั่งทำคลิปที่ อำเภอมวกเหล็กนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ เมื่อเช้าก็ไปตลาด พระเครื่องปากช่องมานะครับอย่างที่บอกนะผมก็มา เตรียมงานนะฮะตามที่ได้รับมอบหมายนะตามที่ได้รับจ้างนะครับ ดูเรื่องสถานที่นะครับสถานที่การลงโต๊ะนะฮะพวกนี้ก็ต้องลงโต๊ะนะครับ ในมหกรรมงานประกวดพระเครื่องนะครับ ผมทั่วประเทศเลยนะพระเครื่องยอดนิยมทั่วประเทศแล้วก็ ไม่แน่ใจรายการน่าจะมีท้องถิ่นบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวใครสงสัยอะไรก็นั่นทักมาดูกันได้นะครับผมนะฮะ ก็ลองมากันดูนะครับ งานประกวดพระเครื่องเนี่ยจัด วันเสาร์อาทิตย์นะฮะแต่ก็จะเริ่มขายกันตั้งแต่วันศุกร์ประมาณตอนเที่ยงๆนะครับผมแล้ววันอาทิตย์ก็มีการประกวดพระกันนะครับ ก็ประกวดกันได้ทั่วประเทศนะครับ FC นะประมาณนั้นนะจากที่ว่าเคยเห็นมานะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ FC นะฮะผมก็มีหน้าที่ลงโต๊ะนะครับวันเนี้ยวันพุธพรุ่งนี้ลงโต๊ะนะครับ แล้วก็ ทำเวที ให้เขานะฮะให้เจ้าภาพในวันเสาร์นะติดตั้งวันเสาร์นะครับผมนะฮะงานประกวดก็มีในวันอาทิตย์นะครับผมอ่ะ มาดูเรื่องของเรานะครับ FC นะ มีทั้งใหม่ปนเก่านะครับ วันนี้บางครั้งผมก็จำไม่ได้อันไหนมั่งใหม่บ้างอันไหนเก่าบ้างนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอันไหนมั่นใจบอกใหม่ <laughs> ใหม่เก่านะครับ FC นะฮะเหมือนหยุดไป1วันเลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทำงานจนแบบลืมนั่นเลยนะครับ FC นะฮะ อันนี้อ่ะดูนี้อันนี้มั่นใจว่าเคยลงไปแล้วแน่ๆนะครับผม นี่นะ พระรอดนะพระรอดแต่ไม่รู้คนจะรอดหรือเปล่า <laughs> คนอาจจะโดนมานะครับผมนะฮะติดที่1นะครับผมติดที่1ก็แล้วก็เนื้อเขียวเลยนะเนื้อเขียวมอยเลยนะครับผม จากงานไหนเนี่ยเดี๋ยวนะครับดูโบ อันนี้น่าจะจากพิษณุโลกนะครับ เมื่อ อาทิตย์ก่อนโน้นนะฮะอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นของดอนเจดีย์สุพรรณนะอันนี้ติดก่อนโน้นนะคือเข้า2อาทิตย์แล้วนะเข้า2อาทิตย์แล้วนะครับ นี่ นะครับผมก็น่าจะดูกันไปแล้วครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งไม่แน่ใจนะครับผม อันนี้เปิดที่ 5,000 บาทแล้วกันนะครับ ซื้อกันง่ายขายกันจบนะครับ FC นะราคานี้นะครับ FC นะฮะเปิด 5,000 บาทนะครับ มีราคาในใจก็ว่ากันมานะครับ ฮะ ถัดมานะครับอันนี้เพิ่งลงไปเมื่อวานนะครับ พระสังกัจจายเนื้อสำริดนะครับสำริดแบบแม่นเลย อันนี้มีมาถามมาต่อกันเยอะนะ มาถามมาต่อกันเยอะมากเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆนะสังกัจจายสำริดแบบสำริดแน่นๆเลยนะครับ FC นี่นะ ขยายปุ๊บโอ้โหนะ จุจุจุเลยนะนี่ฮะ นี่นะ ดูเนื้อกันแบบไม่ต้องกักเลยนะครับ FC นะ เป็นอะไรที่ว่าแหมสำริดเก่าดูง่ายมากๆเลย เก่าแท้ดูง่ายแหละแต่จะเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะจะเป็นยุคเชียงแสนหรือจะเป็นพระกุหรือว่าอาจจะเป็นเกจิอะไรสร้างนี่เราก็ไม่รู้นะแต่เป็นสำริดเก่าแน่ๆนะครับผมนี่ นะ เอา 5,000 บาทนะยังเปิดราคาเดิมนะองค์นี้นะครับผม มีราคาในใจก็ต่อรองกันได้นะแต่มาต่อกันเนี่ยยังไม่โดนราคากันนะ ยังไม่มีกำไรนะครับ FC นะฮะ ถัดมาก็ดูข้างบนกันเลยเนาะ นี่นะครับพระโคนสมอนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับเนื้อผงน้ำมันนะ นี่ฮะแล้วมีเหมือนกับมีแร่มีอะไรด้วยนะเป็นของ หลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามนี่นะเกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเจ้าของยืนยันว่าเป็นของหลวงพ่อกวยแน่นอนนะครับผม FC ก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะครับผมเป็นเนื้อผงน้ำมันนะผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันนะครับนี่นะ คือดูผิวเผินเนี่ยเหมือนของใหม่เลยนะแต่ถ้าได้ส่องเนี่ยจะรู้ว่าพระเขา เก่าดีมีเหตุผลนะองค์นี้นะครับผมเขาแบบผิวหิ้งเก่าๆเก็บๆเลยนะครับเนี่ยเป็นผงน้ำมันนะครับ FC อันนี้ผงน้ำมันนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับนี่สวยงามมากนะครับเนี่ยมี ฝังเหมือน อะไรเป็นเม็ดอะไรแร่อะไรเงี้ย นึกไม่ออกจะเรียกว่าอะไรนะครับ FC นะ ไม่แน่ใจว่าปีไหนนะครับ เอาเป็นว่าขออนุญาตเปิดที่ เท่าไหร่ดี 3,000 บาทแล้วกันนะครับ FC นะเอาบวกบางๆเลยนะฟิตเห็นชอบแล้วสวยมากนะผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิตนะ เอา 3,000 บาทนะครับนี่นะ เก่าจริง FC นะ ดูนะครับผมเพราะพระหลวงพ่อกวยท่านก็ไม่ได้แบบลึกอะไรมากมายนะครับ นะ กี่สิบปีอะหลักสิบปีนะครับหลักสิบปีนะครับ ไม่ได้เก่าเหมือนพวกหลวงพ่อเงินหลวงปู่สุขอะไรขนาดนั้นนะครับผมอันนี้เขาผิวหิ้งจริงๆนะครับผิวหิ้งจริงๆครับ ถัดมาก็มาดูพระเก่าๆอายุ100 ปีนะพ่อเงิน อันนี้เป็นกุวัดขวาง2 องค์เลยนะดูพิมพ์นี้ก่อนองค์นี้ก่อน พิมพ์ขี้ตาองค์นี้ได้จากปากช่องนี้เองนะแท้ดูง่ายเลยนะแท้ดูง่ายสบายตานะครับแท้ดูง่ายสบายตานะครับนี่ฮะ เราสายนี้อยู่แล้วนะขายแบบการันตีกันไปเลยนะวัดขวางเนี่ยเป็นพระที่สายผมเลยนะ แท้มาจากไหนไม่รู้นะผมดูเก๊ก็ต้องเก๊นะเก๊มาจากไหนไม่รู้ผมดูแท้ก็ต้องแท้นี่นะผมสายตรงนะวัดขวางนะศึกษาซื้อขายมา ไม่ต่ำกว่า20 ปีนะฮะ วัดขวางนี่นะฮะ คือ ไอ้แบบเนี้ยเป็นที่เล่นหายอมรับกันในวงการ ผู้นิยมสะสมพระเครื่อง กุวัดขวางเลยนะครับผมเนื้อเขียวปัดแท้ดูง่ายสบายตานะเขาก็จะมีหลากหลายแนวแบบผิวกุมีผิวกุแบบเขียว ออกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่นะ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่ 4,000 บาทนะฮะการันตีแท้กันไปเลยนะ 4,000 บาทนะครับ พระหลักพันแล้วก็การันตีได้นะครับ พระที่ แท้ นะตอนนี้ก็ เรียกว่าไปเจอสมาคมไอ้สถาบันใหญ่ๆนี่ก็เจอให้นั่นเลยนะ เป็นที่ยอมรับแล้วนะบางคนก็อาจจะขายหลักหมื่นนะอย่างเงี้ย 20,000 30,000 นะครับผมเคยขายต่างชาติไปแล้วแพงสุดองค์ก็หลักหมื่นนะ 15,000 20,000 เหมือนกันนะแต่ช่วงหลังก็มีตกนะครับขึ้นลงๆนะครับวัดขวางนะ เนี่ยอย่างพิมพ์แปะยิ้มเนี่ยฟอร์มแบบเนี้ยนะผิวกุเดิมๆอะไรอย่างงี้นะ FC เนี่ย ขายกันเมื่อก่อนนะมีต้องหมื่นอัพ 15,000 อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาแบบบางทีไม่ค่อยได้มา สะสมวัดขวางเพราะว่าเป็นพระคำว่าผิวกรุแล้วเป็นสีสนิมเขียวมี ขี้ บุฝุ่นขี้ดินคราบกุอะไรพวกนี้แหละว่าเล่นยากนะแล้วบอกว่าทำเก๊ง่ายนะครับผมนะฮะ ผมก็จะบอกว่าวิธีการก็ดูแบบ เอาดูที่แท้ดูง่ายๆไปก่อนนะ ดูที่แท้ดูง่ายๆไปก่อนดูที่มีความเก่ามีอายุพิมพ์ตรงคมชัดลึกนั่นแหละฮะเจอผมผอมบางๆเนื้อเปียกๆก็อย่าไปเล่นนะฮะอย่าไปเล่นนะครับผมนะ วัดขวางอันนี้ก็ผิวกุเดิมๆนะแท้ดูง่ายเหมือนกันนะครับแท้ดูง่ายเหมือนกันนะครับแปะยิ้มวัดขวางนะครับองค์นี้ก็ขออนุญาตเปิดที่ 4,000 บาทเช่นกันนะครับ FC ครับนะฮะ 4,000 บาทนะ ถัดมานะครับมาดู พระปิดตาพิมพ์ปั้นอันนี้ไม่รู้เลยผมจำไม่ได้นะว่าเคยลงไปหรือยังนะผิวแบบเป็นอะไรเนี่ยผงคุกกลักมวลสารอะไรเนี่ยไม่รู้จะเรียกอะไรนะไม่รู้จะเรียกอะไรจะเรียกว่าผงคุกลักได้หรือเปล่านะครับผมเนี่ย ป้อมใหญ่ๆพิมพ์ปั้นแน่นอนชัดเจนเลยครับอย่างนี้เนี่ย คลาสสิกมากแล้วองค์ใหญ่นะ องค์ใหญ่มากนะครับในฐานเป็นอย่างนี้นะครับผม เนื้อเขาเหมือนพวกอะไรอ่ะ ผมนึกไม่ออกจะเรียกว่าอะไรดีนะมวลสารเขาเยอะมากเลยเนี่ย FC นะนี่นะ แล้วดูมีซูมเนี่ยเห็นความเก่านะความเก่าเก็บนะครับ นี่ นะ ตีไหนจะตีแบบตระกูลแบบหลวงพ่อแก้วอะไรพวกนี้ได้ไหมนะนี่ ดูมวลสารนะ FC นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ FC นะ ตาพิมพ์ปั้นนะครับพิมพ์ปั้นนะครับ เก่าคลาสสิกเก่าคลาสสิกมากนะครับผม เปิดที่ 3,500 แล้วกันนะครับ FC นะเก่าคลาสสิกนะ ไม่รู้ที่เหมือนกันนะเอาเป็นว่าไม่ยัดที่ดีกว่านะครับไม่ยัดสำนักดีกว่านะ เอา 3,500 นะครับผมนะฮะ ถัดมานะครับอยู่ข้างๆกันก็เป็น สายโลหะเราเก่าเลยนะปี 2485 นะครับผิวหิ้งเก่าเก็บ ทรงเสน่ห์สวยงามมากนะครับพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะ ผิวหิ้งเก่าเก็บเลยนะครับ FC นะ นี่ฮะผิวอย่างกับพระราชการเลยนะส่วนตัวผมเนี่ยเจอพระอย่างนี้นะ ไม่ต้องไปอะไรกันมากเลยนะทั้งการแต่งศิลปะการแต่งการอะไรเนี่ย ความเก่าเนี่ยนะแล้วองค์นี้ไม่มีโค้ดนะครับ ไม่มีโค้ดนะฮะ <coughs> นะ แต่งไม่มีโค้ดนี่นะใต้ฐานเป็นอย่างนี้นะครับ พิมพ์แต่งไม่มีโค้ดนะครับนี่ นะ นี่เขาแต่งแบบนี่ซอแบบ สวยงามมากนะ แล้วผิวนี่เหมือนพระราชการเลยนะ นี่นะครับดูหน้าดิ สวยงามมากเดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาบอกค่าแต่งนะองค์นึงเป็นหมื่นนะ ค่าแต่งพระองค์พระเนี่ย นะครับเนี่ย สวยงามมากนะตรงวันไหนที่ว่าผิวไม่ใช่ผิวนะเนื้อเขียวเนี่ยนะ เขียวแบบออกแบบ เขียวเก่าเหมือนพระแบบ หลวงพ่อเงินนะครับ FC นี่ นะ อันนี้พระเนี่ยเขา น่าจะใส่กรอบใส่ตลับใช้นะ แล้วก็แกะออกมาจะเป็นอย่างนี้นะดูการแต่งนะ การเสาะแต่งพิมพ์ถือว่า สวยงามอลังการมากนะ สวยงามอลังการนะ FC นะครับ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ เท่าไหร่ดี สวยงามร่ำความหน้าเลี่ยมหน้าคล้องใช้มากนะเอาไปเลี่ยมทองสัก50 สตางค์ก็น่าจะพอนะเลี่ยมจับขอบนะ FC เลี่ยมพลาสติกแล้วก็เลี่ยมจับขอบนะแต่ตอนนี้ก็ทองก็แพงซะด้วยนะ โอ้50 ตังค์นี่ก็ตกจะ 20,000 กว่าเลยมั้งเดี๋ยวนี้นะ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาทนะ ราคาซื้อกันง่ายขายกันจบนะถ้าให้ขายการันตีกันเลยองค์นี้ก็ ขอที่ 50,000 บาทนะ เอาราคาจริงๆที่เขาแบบเห็นเขาเปิดกันนะ เอา 50,000 นะครับ FC นะ สวยงามอลังการนะ แต่งเก่านะแต่งเก่าปึ๊กเลยนะครับผม อันนี้เปิดแบบราคาที่ชอบซื้อใช้จ่ายกันจบนะครับ FC นะฮะผมใช้เงินได้เลยนะเอา 9,500 บาทนะครับผมนะ ราคาในใจยังไงก็ลองคุยกันได้นะครับ FC ครับนะ ถัดมาก็เป็น นี่นะ พระสมเด็จเนื้อตุ๊บตับเลยนะครับเรียกว่าเนื้อตุ๊บตับนะฮะเนื้อตุ๊บตับเนี่ย ดูนะผมชอบแบบคือส่องแล้วแบบเขามีอะไรแบบ แล้วมีความนุ่มมือนะ ครับเราไม่รู้เป็นยุคไหนอะไรยังไงแล้วนะก็ต้องตีวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แหละนะครับผม ส่องดูแล้วแบบมวลสารเขาเยอะเลยนะ มวลสารเขาเยอะเลย เนี่ยแล้วเนื้อเขาแบบ นุ่มจับแล้วนุ่มมือแล้วดูขอบดูอะไรนี่แบบ มันแบบ น่าค้นหานะครับ FC นี่ ดูด้านหลังอะไรนะ เนี่ยดูแบบ เนื้อแบบออกจะเน่าๆเลยนะ FC นะ เนื้อเน่าๆเลยนะ นี่นะ เก่าจี๊ดจ๊าดมากนะ คมชัดลึกนะ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ 3,500 บาทแล้วกันนะฮะ สำหรับสมเด็จองค์นี้นะครับ FC นะครับนะ ถัดมาสุดท้ายท้ายสุดนะครับองค์นี้ก็เคยลงไปครั้งหนึ่งนะครับผมเหรียญ เงิน หลวงพ่อเดิมนะครับผมก็ อันนี้อย่างที่บอกแหละชุดนั้นที่ว่า ผมขอกลับมาก่อนนะขอกลับมานั่นก่อนเพราะว่า FC ไม่สะดวกที่จะ โอนให้ผม ในเร็ววัน <laughs> นะฮะไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคือต่างก็คุยกันเข้าใจนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับผมก็คืนมาผมก็เอามานั่งต่อนะครับผมเพราะว่า นัดโอนแบบ ในช่วงแบบโอ้โหหลัง สิ้นพฤษภาไปเนี่ยคือมันนานมากเลยนะฮะผมก็บอกว่าขออนุญาตเอามานั่งก่อนเนาะนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ นี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนี่ยเหรียญเงินนะ นี่นะ สวยๆเดิมๆนะห่วงเชื่อมนะครับผม เปิดเท่าไหร่กันดีนะ เหรียญเงิน ขออนุญาตเปิดที่ 7,000 บาทแล้วกันนะครับ FC นะ 7,000 บาทนะครับผมนะ นี่นะ ก็ ของดีมี ไฮไลท์ทุกองค์เลยนะ มีไฮไลท์ทุกองค์ทุกรายการนะครับผม นะฮะ ยังไงก็สนใจราคา ก็ว่ากันนะครับ FC นะ เพราะว่าราคาเปิดเป็นเรื่องสมมุตินะราคาจริงอยู่ที่เราคุยกันนะฮะบางอย่างลดได้ก็ลดนะครับบางอย่าง ลดไม่ได้ ก็ต้องลด <laughs> เพราะว่าถ้าไม่ลดเดี๋ยวก็จะขายไม่ได้นะมันเป็นซะอย่างนั้นนะทุกวันนี้นะครับ FC นะฮะเราต้องแบบว่าเอาใจลูกค้าไปก่อน กำไรบางทีแบบเบียดหลักร้อยนะ FC บางทีแบบ นะ ก็พออยู่ได้นะถูถ่ายกันไปนะเพราะว่าเราอยู่ในเรียกว่า วังวนของอาชีพนี้นะครับวงการพระเครื่องนะที่ขายทำโน่นทำนี่ทำนั่นนะ อยู่ได้ทุกวันนี้พอมีเรียกว่า เงินทองหมุนเวียนนะใช้ในครอบครัวก็เนี่ยพอวงการพระเครื่องนี่หลายหลายอย่างเลยนะครับผมนะมันจะเป็นการจัดโต๊ะทำเวทีอะไรต่างๆนะครับผม นะใครจะเอาโต๊ะ ไปทำลงอะไรทำตลาดตรงตลาดจะติดต่อได้นะ แต่ก็ต้อง คือถ้าสู้ราคานะไอ้เรื่องตลาดพระเนี่ยผมก็เคยลงไปลงนะเคยไปลงไว้ที่ ปราจีนบุรีนะ นานแล้วนะ นะครับผมแต่จริงไม่ค่อยอยากนั่นนะ ไอ้เขาไม่คุ้มนะไม่ค่อยคุ้มนะครับในการที่จะไปทิ้งไว้นานๆแบบนั้นนะเพราะว่าโต๊ะเราไม่ได้มีเยอะนะครับไม่ได้มีเยอะนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับ FC นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 หรือว่า add ไลน์ที่เบอร์นี้เลยนะครับหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันท่านนะครับผม สวัสดีครับ